สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรขอนแก่นเนาะมื้อนี้ เฮาสิมาแนะนำในเรื่องของการใส่4Treeกับบูสเตอร์นะครับในพืชต่างๆคือตัวนี้นะครับชุดดูโอเลยนะครับที่ขายดีมากๆเลยนะครับพี่น้อง ช่วงนี้แล้งจัดนะครับบางพื้นที่ฝนก็ตกลงแล้วเนาะนะครับเฮาก็เอาไปบำรุงกันนะครับ ของผมก็4Treeโชคศิริการนะครับตัวแทนจำหน่ายเนาะ นะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากบริษัท ของ A4S โดยตรงเลยนะครับ ช่องทางเข้าสื่อสารกันได้คือ ทางช่องเกษตรขอนแก่นนะครับแล้วก็ Facebook ดนุพลวงศ์นะครับก็เพจนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์แล้วก็ ID Line นะครับ DAM119 นะครับหรือ ท่านจะโทรมา 0879235741 ก็ได้นะครับหรือ 0878616998 นะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่น้องทุกท่านนะครับที่โทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มา คุยกันได้นะครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะมีนะครับบางท่าน ไปซื้อมาแล้ว กะผมก็เคยเจอหลายท่านเนาะโทรมาก็บ่เป็นหยังนะครับซื้อมาทางออนไลน์แน่โน่นนี่นั่นแน่นะครับกะใส่บ่เป็นจังซี่นะครับกะไปเบิ่ง YouTube ของผมแล้วก็โทรมาสอบถามผมก็ยินดีให้ข้อมูลด้วยกันนะครับทุกมื้อนี้นะครับ4Treeนะครับเด้อมีการปลอมมาหลายครั้งเลยนะครับบริษัทพยายามเปลี่ยนซองมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือครั้งที่2นะครับ ซึ่งมีของปลอมขึ้นมาด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านจะมั่นใจอย่างไรว่าท่านได้ของแท้แน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของบัตรสมาชิกตัวนี้นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ราคาสมาชิกก็สามารถสมัครกับผมได้นะครับA4S ตัวนี้นะครับปีกีตาร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับส่วนตัวแทนจำหน่ายนะครับพี่น้องถามหามีบัตร C4 บ่นะครับบัตร C4 คือใบ certificate นะครับในการอบรม จากทางบริษัทนะครับอันนี้ของผมรับรองว่าของแท้แน่นอนนะครับพี่น้องเอาไปใส่แล้วบ่ผิดหวังนะครับ เฮ็ดเกษตรยุคใหม่นะพี่น้องมันต้องเป็นเกษตรยุคที่ ใหม่แบบแล้วก็เฮ็ดกำไรให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผลผลิตมันก็ต้องเพิ่มเนาะนะครับผลผลิตเพิ่มนะครับ ลดค่าใช้จ่าย นะครับคุณภาพมาตรฐานนะครับปลอดภัยนะครับ คือในเรื่องของ4Treeกับบูสเตอร์เฮาตัวนี้ นะครับ เป็นอินทรีย์ 100% นะครับเด้อ นวัตกรรมนะครับลิขสิทธิ์เดียวนะครับที่ว่าเฮาได้มาจากประเทศอิสราเอลนะครับสังเกตว่าพี่น้องประเทศอิสราเอลเนี่ยเพิ่นเป็นทะเลทรายเนาะหรือว่าแห้งแล้งหรือว่าเป็นหยังพืช เพิ่นคือเจริญเติบโตได้เพราะเพิ่นใส่สูตรอีออนนะครับก็คือในเรื่องของ 4Tree หรือสูตรคล้ายๆกับ 4Tree นี่แหละ เฮาก็เลยไปเอานำนวัตกรรมตัวนี้มานะครับจากประเทศอิสราเอลนะครับของบริษัท A4S มานะครับ มันสิมีอย่างแน่ก็ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายปลอดภัยต่อผู้ใช้ผู้บริโภคนะครับซึ่ง 4Tree กับบูสเตอร์ของเฮานะครับ 4Tree เนี่ย ออกมาตั้ง7ปีแล้วนะครับปีนี้ปีที่7นะครับบูสเตอร์น้องใหม่เนี่ยได้เข้าปีที่2นะครับ หลายท่านนะครับใส่ 4Tree ไปแล้วนะครับ กลับมาซื้อบูสเตอร์ไปใส่อีกนะครับไปคู่กันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใส่คู่กันนี่มันจะพลังคูณ4แน่นอน นะครับอย่างที่โฆษณาพลังคูณ4แก่งไม่เกรงใจเมีย ใจเมียพี่น้อง อันนี้ก็คือ 4Tree บูสเตอร์ ใส่ไปแล้วนะครับเงินเฮาเหลือๆได้พี่น้อง เหลือตรงไหนตรงที่เฮาลดการใช้ปุ๋ยเคมีสูงสุด 50% นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าในการปลูกอ้อยแบบลดต้นทุนให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ4Tree คืออะไรนะครับ นี่เลยครับภาษาเป็นทางการแน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับก็มีกรด ฮิวมิกกรดฟีโนลิกนะครับกรดอะมิโนนะครับซิตริกนะครับก็ซื้อมันคือเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ หรือบ้านเฮาก็อาจจะมาเอิ้นง่ายๆก็ฮอร์โมนอย่างเดียวจังซี่ก็ได้คือกันบ่เป็นหยังนะครับตามจริงแล้วคือเป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ประโยชน์ของ 4Tree นะครับใส่ไปแล้วอย่างนะครับ ในเรื่องการสร้างแป้งสร้างน้ำตาลลดการใช้ปุ๋ยเคมี 50% สร้างต้นสร้างใบนะครับสร้างรากนะครับรากต้นดีใบดี นะครับจังใดการสังเคราะห์แสงพืชมันก็ดีไปนำนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว 4Tree เป็นตัวหลักในการ ช่วยสร้างการเจริญเติบโตของพืชนะครับดูดซึมอาหารได้ดีสารอาหารได้ดีนะครับโดยเฉพาะ ดินเฮามันบ่ได้เป็นกลางเนาะ ค่า pH เนี่ยการปลูกอ้อยปลูกมันก็สิอยู่ประมาณ 5.5 นะครับขึ้นไปนะครับบ่เกิน7นะครับตัวนี้ก็สิดีนะครับค่าดินมันเป็นกลางนะครับ มาเบิ่งบูสเตอร์บัดนี้บูสเตอร์พลังคูณ4แก่งไม่เกรงใจเมีย นะครับแก่งไม่เกรงใจเมียนะครับคุณสมบัติเขามีอย่างแน่นะครับ ก็ช่วยให้พืชนะครับได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นเนาะนะครับช่วยป้องกันนะครับแล้วก็ เสริมสร้าง โครงสร้างพืชต่างๆนะครับลดปัญหาโรคพืชนะครับหรือในช่วงนี้ครับผู้ใดที่จะเฮ็ดผักช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง บูสเตอร์เนี่ยมันจะไปซอยในเรื่องของ เชื้อราได้เด้อครับเด้อนะครับเฮาฉีดลงดินนะครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมอธิบายที่หนึ่งนะครับ มันเป็นสูตรอีออนแล้วมันเล็กกว่านาโน5เท่านะครับ มันก็สิในเรื่องของฉีดปุ๊บภายใน1นาทีพืชสามารถเอาไปสังเคราะห์แสงได้เลยนะครับการฉีดนะครับผมแนะนำให้ฉีดตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ6โมงเช้าบ่เกิน10โมงนะครับเพราะเป็นหยังคือฉีดช่วงนี้นะครับ พี่น้องสังเกตบ่ว่า แสงนะครับแสงอุลตราไวโอเลตนะครับในช่วงนี้แหละ ตั้งแต่6โมงจนบ่เกิน10โมงนะครับเป็นแสงที่พืชต้องการมากที่สุดนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นอย่างช่วงบ่าย มันคือ ใบม้วนเนาะป้องกันการคายน้ำครับนั่นแหละครับการสังเคราะห์แสงมันสิอยู่ช่วงนี้นะครับช่วง6โมงเช้าไม่เกิน10โมงนะครับพี่น้องควรฉีดตรงนี้แล้วมีประโยชน์อย่างอีกคือพ่นฉีดมันจะบ่เมื่อยนะครับเนาะบ่ฮ้อนแดดนะครับเฮามาเบิ่งในเครื่องของข้าวโพดก่อนนะครับ ข้าวโพดเมล็ดเต็มนะครับ เห็นบ่ครับซื้อเพียงแค่ชุดนี้ชุดเดียว4Tree กับบูสเตอร์นะครับ สามารถใส่ได้ทุกพืชนะครับ เมล็ดข้าวโพดนะครับตอนที่เฮาจะ เบื้องต้นเลยนะครับ ก่อนที่เฮาจะเมล็ดข้าวโพด ไปหยอดนะครับเฮาสามารถเอา4Tree ผสมกับบูสเตอร์ น้ำน้อยๆนะครับแล้วก็คลุกเคล้า นะครับกับเมล็ดพันธุ์ได้เลยนะครับ ก็ใส่อยู่ เฮาก็เบิ่งปริมาณก่อนนะครับถ้ากิโลนึงเนี่ยเฮาก็ใส่อยู่จัก2ช้อนนะครับถ้าสมมติว่าเฮาซื้อพันธุ์มาเป็นกิโลนะครับก็ใส่จัก2ช้อนบูสเตอร์ก็จะประมาณ 2.5 ซีซีนะครับผสมคลุกเคล้ากันกับเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็นำไปหยอดนะครับเมื่อ ข้าวโพดนะครับมันจะเริ่มเติบโตมา15มื้อนะครับ ช่วงแรกนะครับให้เฮาฉีด 4Tree นะครับตัวนี้นะ 4Tree กับบูสเตอร์นะครับ 4Tree ไปแค่1ช้อนก่อนบูสเตอร์5 ซีซีนะครับต่อน้ำ20ลิตรได้พี่น้องเด้อ นะครับ15มื้อข้าวโพดขึ้นมาปุ๊บฉีด1ช้อนก่อนนะครับจะเพิ่งไปฉีดหลายเด้อพี่น้องฉีดหลายมันบ่ดีนะครับมันเข้มข้นเกินไปนะครับ15วันนะครับ แล้วนับไปอีก15มื้อก็เป็น30มื้อว่าพี่น้องแล้วก็ฉีดอีกเที่ยนึงครับ 4Tree 1ช้อนนะครับบูสเตอร์5 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรก็ฉีดไปนะครับ เมื่อข้าวโพดอายุได้ จักเดือนกว่าขึ้นไปนะครับเฮาเพิ่มปริมาณมากก็คือ เพิ่มเฉพาะ4Tree เด้อพี่น้อง2ช้อนต่อน้ำ20ลิตร นะครับกับบูสเตอร์กับ5 ซีซีเกาบวกใส่รวมกันนะครับใส่รวมกัน ขีดทั้ง4ไปนะครับโปรแกรมการฉีดข้าวโพดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า เฮาฉีดบ่ได้แล้วนะครับจังพอหรือเฮาพึงพอใจนะครับอย่างน้อยแต่ละครั้งเนี่ยผมแนะนำว่าแต่ละพืชนะครับ ให้อยู่ขั้นต่ำคือ4เทื่อเด้อครับเด้อในการฉีดนะครับ4เทื่อ อันนี้คือเรื่องของข้าวโพดเนาะมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวโพดเนี่ยเฮาเจริญเติบโตใบใหญ่ใบเขียว นะครับใบกว้างอีหลีนะครับเด้อใบมันนำนะครับ จากนั้นเมล็ดนะครับก็จะน้ำหนักดีนะครับแขววองสิบ่มีพี่น้องนะครับแขววองสิบ่มีนะครับใส่คู่กันไปเรื่อยนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของข้าววัน มาพูดถึงเรื่องของข้าวนะครับเร่งรากกระชากรวงนะครับใช้คู่กันเลยคู่หู4Tree บวกบูสเตอร์ชุดนี้ชุดเดียวคือเก่านะครับ ก่อนพี่น้องช่วงนี้นะจะว่านเขาแล้วให้พี่น้องไปแซ่พันธุ์เขาเนี่ย เอาบูสเตอร์ ลงไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บูสเตอร์ไปก่อน สมมติว่ากะละมังหนึ่งใส่น้ำอยู่100 ลิตรบูสเตอร์ไป10 ซีซีตามด้วย4Tree 5ช้อนนะครับแล้วก็คนให้เท่ากันนะครับน้ำจากนั้น เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮาไปแช่ นะครับหรือเฮาไปล้างตอนที่เฮาล้างในกระบะนั่นแหละครับผม ทิ้งไว้จัก15 นาทีนะครับจากนั้นก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮาขึ้นมานะครับบ่มตามขั้นตอนเฮาต่อไป เมื่อเฮาไปหว่านนะครับ ตรงนี้ครับ ท่านจะเห็นความแตกต่างเลยว่าใส่4Tree กับบูสเตอร์ตอนแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยข้าวท่านจะขึ้นงามขึ้นสวยนะครับต้นสวยต้นงามเลยแหละนะครับเมื่อข้าวขึ้นมาได้15 วันนะครับเฮาก็ฉีดไป นะครับเริ่มต้นด้วย1ช้อนก่อนนะครับถ้าได้เดือนหนึ่งขึ้นไปนะครับเฮาเพิ่มขึ้นมาเป็น4Tree 2ช้อนนะครับบูสเตอร์5 ซีซีเหมือนเดิมนะครับต่อน้ำ20 ลิตรพ่นไม่เกิน1ไร่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาเฮากับพ่นทุกๆ15 วันคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หยุดการพ่นตอนไหนนะครับในเรื่องของเขาตอนที่ว่าเขาเริ่มที่จะถอกออกเนาะมันตั้งท้องแล้วมันสิถอกออก นะครับเขาเรียกอีหยังอ่ะ เขาเรียกเขาถอกบ่ นะครับภาษาบ้านเฮาเขาถอกมาจังซี่นะครับ มันเริ่มออกมาเฮาหยุดฉีดเด้อพี่น้องเด้อช่วงที่มันถอดดอกออกมานะครับมันสิมาเป็นห่วงนะครับเฮาสิไปฉีดอีกเที่ยก็คือตอนมันกลมร่วงนะครับไปรับ ในเรื่องของแป้งน้ำหนักนะครับเฮาไปฉีดอีกเที่ยหนึ่งนะครับตอนที่ว่ารับร่วงเนาะ นะครับอันนี้คือเรื่องของเขานะครับก็ฉีดทุกๆ15 วันเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ พี่น้องครับการตัดท่อนพันธุ์เนาะก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเลยว่าสิตัดประมาณเท่าใดผมก็แนะนำในเรื่องของว่าการตัดท่อนพันธุ์นี่ อยู่ที่ 20-25 เซนเด้อพี่น้องเด้อมันจะพอดีนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ผู้ใดปลูกใน ว่างเดือน กุมภามีนามานะครับก็ถือว่าเสียหายหลายเนาะมันแรงจัดนะครับพี่น้อง อ่ะเรามาคุยในเรื่องการแช่ท่อนพันธุ์นะครับเมื่อเราตัดท่อนพันธุ์ได้แล้วปุ๊บเช่นเดิมครับ เราใส่บูสเตอร์ไปก่อน10 ซีซีนะครับตามด้วย 4T 5 ช้อนนะครับคนให้เข้ากัน แล้วก็แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าไป การแช่ก็คือแช่ ไม่เกิน30 นาทีนะครับก็เอาออกนะครับพี่น้องอย่าแช่จุ่มแล้วเอาออกเลยครับเด้อแช่ไว้แน่จาก15ถึง30 นาทีนะครับจังเอาออกจากกะละมังนะครับ จากนั้นเราก็ไปปักปลูกมาเนี่ย มันเฮาอายุได้15 วันนะครับมันก็เริ่มแตกอันดับแรกก็ใส่แค่ช้อนเดียวก่อน นะครับเอาบูสเตอร์ไปก่อนนะพี่น้องบูสเตอร์ใส่ไป5 ซีซี นะครับแล้วก็4T 1ช้อนนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรจากนั้น เมื่อมันได้อายุ1 เดือนนะครับก็เพิ่มปริมาณ 4T ขึ้นมาเป็น2ช้อนนะครับบูสเตอร์ซ้ำเก่านะครับบูสเตอร์ซ้ำเก่ากับ5 ซีซี ฉีดไปจังซี่ครับ ทุก15 มื้อ15 มื้อฉีดไปได้พี่น้องเด้อในเรื่องของมันสำปะหลัง นะครับ ตัวนี้มันจะไปซอยอย่างบัดนะครับ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักด้วยครับเด้อตัวนี้นะครับลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ 50% นะครับ ต่อมาในเรื่องของการปลูกอ้อยนะครับ การปลูกอ้อยเนี่ยพี่น้องสังเกตบ่ว่าเฮ็ดจังไดมันสิลดต้นทุนเฮาถ้าเฮาเฮ็ดอ้อยหลายนะครับสังเกตว่าบางท่านเพิ่นก็ ใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นไปเลยนะครับตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับตามจริงอ่ะอ้อยเฮาปลูกไปมันบ่ทันมีรากนะครับบ่ทันมีราก มันกินบ่ได้ดอกครับ มันกินปุ๋ยเคมีที่เฮาเอาพื้นไปบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำว่า หนึ่งนะครับ รองพื้นด้วยสารปรับปรุงดินก็ได้ นะครับตายหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อตายหยังก็ได้หรือท่านจะรองพื้นด้วย ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับที่เป็นเม็ดนะครับที่เป็นเม็ด ก็ได้คือกัน นะครับก็บ่อยากแนะนำปุ๋ยเคมีไปก่อนเพราะว่ามันสูญเสียซื่อนะครับถ้าปุ๋ยเคมีใส่ไปแล้วปุ๊บพืชบ่ได้กินไนโตรเจนนะครับมี NPK นะครับตัว N นำหน้าครับบ่เกิน20มื้อแล้วครับเบิดเพราะว่า มันจะละลายไปนะครับในดินนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นแค่ว่า เป็นเม็ดดินที่เขาเม็ดที่เขาปั้นนะครับมันก็จะทำให้ ดินเฮาเนี่ย เป็นกรดหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอย่างไรเป็นดินดานได้นะครับความแข็งขึ้นมาได้ในเรื่องของปุ๋ยเคมีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองเบิ่งนะครับลองเปิดใจเบิ่งเฮ็ดบ่ต้องหลายนะครับเด้อพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งจัก2ไร่3ไร่เบิ่ง นะครับมันสิเป็นคือผมว่าบ่การเฮ็ดอ้อยแบบลดต้นทุนนะครับเมื่อเฮาปลูกไปแล้ว นะครับ อ้อยขึ้นมานะครับให้เฮาฉีดนะครับ 4Tree นะครับ เอาบูสเตอร์ไปก่อนคือเก่านะครับบูสเตอร์5 cc ต่อน้ำ20 ลิตร 4Tree 2ช้อนนะครับสำหรับอ้อย นะครับปลูกไปได้2ช้อนนะครับก็ฉีดไปนะครับฉีดไปโปรแกรมทุกๆ15วันเช่นกันนะครับทุกๆ15มื้อนะครับฉีดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าพี่น้อง เข้าไปฉีดบ่ได้นะครับแต่อย่างแนะนำเบื้องต้นนะครับให้มันได้ขั้นต่ำคือ4เทื่อนะครับ จากนั้นฝนตกมาเราจะไปใส่ปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่า ในช่วงที่ว่าฝนตกมาปั๊บเราไปใส่ปุ๋ยเคมีนะครับโดยที่เราฉีด4Tree กับบูสเตอร์เนี่ย ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ้อยมันสิสูงแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ แล้วโดยเฉพาะช่วงที่แล้งนะครับมันก็สู้แล้งได้ดีเพราะว่าบูสเตอร์ ซอยในการที่ว่า ป้องกันการคายน้ำ นะครับป้องกันการคายน้ำได้ดีนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้พืชหมุนเวียนน้ำภายในโครงสร้างของพืช นะครับ พยุงข้ามแล้งได้นะครับพยุงข้ามแล้งได้ ต่อมาทุเรียนนะครับ ทุเรียนกับสูตรเดียวกันเลยครับนะครับแต่ว่าก็จะเพิ่มในเรื่องของบูสเตอร์มานะครับ ทุเรียน จะใช้บูสเตอร์อยู่ ตัวนี้นะครับอยู่10 cc ครับ 4Tree ก็ใส่อยู่2ช้อนเด้อครับเด้อ ฉีดไปบริเวณ ที่มันเป็น โครงสร้างนะครับตรงที่เป็น มันจะออกดอกออกผลเนาะตัวนั้นนะครับแต่ไปงดฉีดตอนที่ว่ามันเป็นหางแย้เด้อครับเด้อ นะครับตอนมันเป็นหางแย้ทุเรียนหางแย้เขาจะบ่ฉีดกันนะครับเมื่อมันติดผลแล้วปุ๊บเอาจึงฉีดเลยนะครับก็ฉีดทุกๆ15วันนะครับ ผู้ใดฉีดสะสมไว้นี่ ของทุเรียนนะครับช่วงหน้าแล้งเด้อพี่น้องเด้อ มันสิบ่เฮ็ดให้ ผลร่วงได้นะครับเพราะว่าบูสเตอร์จะไปช่วยในเรื่องของเอียงครับพี่น้อง ขั้วเหนียว นะครับขั้วมันเหนียวนะครับ มันก็เลยบ่ร่วงหล่น นะครับหรือร่วงหล่นน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่แม่นว่าไปฉีดตอนที่มันร่วงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพืชทุกอย่างมันต้องให้มันปรับสภาพของมันนะครับคือเฮาฉีดสะสมไว้เด้อพี่น้องเด้อ15มื้อนะครับเทื่อนึงหรือว่า1เดือนเทื่อนึงได้นะครับสำหรับไม้ยืนต้นนะครับ ต่อมายางพารา นะครับยางพารานี่โอ้ใส่ดีกันหลายเด้อครับเด้อใส่กันหลายครับนะครับ ตัวนี้นะครับการใส่ในยางพาราก็คือบูสเตอร์นะครับที่10 cc เหมือนเดิม 4Tree 2ช้อนนะครับต่อน้ำ20ลิตร การฉีดให้ฉีดจังไดครับสำหรับยางพาราผู้ใดจะไปฉีดตั้งใบว่าใดเด้อมันสูงนะครับการฉีดนะครับเฮาฉีดอยู่หน้ายางตรงที่เฮากรีดนะครับฉีดพ่นขึ้นพ่นลง2เทื่อนะครับ2ข้างเลยพ่นลง2เทื่อแล้วก็วนอ้อมโคนนะครับประมาณจัก3รอบ นะครับพี่น้องก็ไปคำนวณเบิ่งเอาว่าเปสะพายเปนึงเนี่ยมันใส่อยู่ได้อยู่จากต้นนะครับก็ลองไปคำนวณ นะครับนี่สำหรับยางพารา ที่ไปเห็นลูกค้าก็จะบอกว่าไอ้พวกไล่แดงล่าดำไอ้ล่าแดงล่าดำนะครับในยางพาราเนี่ย มันจะมีหลาย นะครับ โดยเฉพาะความชื้นเนาะช่วงฝนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฉีดไปเลยนะครับมันจะ บูสเตอร์จะไปช่วยในการ ป้องกันเชื้อราได้นะครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นไข้ตัวซ่านด้วยครับพี่น้อง นะครับ ประสิทธิภาพในการใส่นะครับ ของบูสเตอร์นะครับขวดนี้เนาะก็ใส่ได้อยู่1ขวดผสมน้ำได้อยู่800-1,000 ลิตรนะครับ 20-30 ไร่นะครับตัวนี้ นะครับส่วน 4Tree ซองหนึ่งนะครับกับ15-20 ไร่ นะครับก็เอาไปคู่กันนะครับ ผมแนะนำไปคู่กันเลยนะครับดีที่สุด นะครับ อันนี้ก็วิธีการใส่นะครับ เอาง่ายๆผมจะแบ่ง ประเภทพืชนี้ออกเป็น3อย่างนะครับ ในเรื่องของพืชเล็กนะครับ พืชเล็กก็คืออย่าง ผักกินดอกกินผลนะครับก็คือใส่ตั้งแต่เริ่มถ้ามันน้อยๆอยู่ก็ใส่ครึ่งช้อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ใส่1ช้อนต่อน้ำ20ลิตรนะครับอันนี้คือประเภทพืชผักกินใบนะครับพืชสวนครัวเฮานะครับ ประเภทที่2นะครับประเภทพืชไร่นะครับข้าวมันอ้อย ข้าวโพดต่างๆนะครับอัตราการใส่เห็นบ่ครับผมจะบอกว่าเริ่มต้นที่1ช้อนนะครับตอนที่อายุ15มื้อนี่เห็นมันใส่อยู่1ช้อนนะครับ พอไปเดือนหนึ่งปุ๊บปรับมาเป็นที่2ช้อนต่อน้ำ20ลิตรนะครับ ต่อมาในเรื่องของ ประเภทพืชไม้ยืนต้นนะครับยางพาราปาล์มทุเรียนลำไยต่างๆนะครับตัวนี้ให้เฮาใส่อยู่ที่2ช้อนต่อน้ำ20ลิตรได้เลยนะครับ ในส่วนของบูสเตอร์ใช้ยังไงนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้ว พืชเล็กพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับใส่อยู่ 2.5 ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะครับ ส่วนประเภทพืชไร่นะครับข้าวข้าวโพดก็อยู่ที่5 ซีซีต่อน้ำ20ลิตร นะครับในส่วนของไม้ยืนต้นยางพาราปาล์มทุเรียนลำไยก็ 5-10 ซีซีผมแนะนำไป10 ซีซีเลยนะครับ ต่อน้ำ20ลิตรนะครับที่นี่ในการผสมเด้อพี่น้องเด้อ ในการผสมนะครับให้เฮาเอาบูสเตอร์ลงก่อนเด้ บูสเตอร์ลงไปในน้ำก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วย4Tree นะครับตามด้วย4Tree แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ หรือถ้าพี่น้องจะไปฉีดนะครับผมแนะนำจังซี่วิธีการก็คือให้เตรียมนะครับ ก็เนี่ยน้ำขวดโค้กเนาะขวดหรือน้ำดื่มเฮา 1.5 ลิตรนะครับใส่น้ำไปจักเครื่องนึงนะครับแล้วก็บูสเตอร์เทลงไปนะครับตามปริมาณที่แนะนำเนาะครับเนาะถ้าเป็น พืชไร่นะครับข้าวมันอ้อยกับบูสเตอร์ตัวนี้ไปหาซีซีเข้าไปในน้ำก่อนนะครับจากนั้นเอา4Treeเข้าไปที่2ช้อนนะครับแล้วก็เขย่าแล้วก็จังไปผสมกับเปสะพายเฮาน้ำ20ลิตรนะครับไปพ่น นะครับ บัดนี้ ที่สำคัญแล้วก็ขอควรระวังนะครับพี่น้อง ห้ามไปใช้กับสารจับใบโดยเด็ดขาด ทุกชนิดเลยนะครับห้ามไปใส่ นะครับฉีดเพียวๆนะครับสารถ้าเฮาไปใส่กับสารจับใบนะครับ4Treeกับบูสเตอร์ มันจะค้างอยู่ด้านนอกมันจะเฮ็ดให้ใบไหม้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อห้ามสำคัญที่สุดคือห้ามใช้สารจับใบโดยเด็ดขาดนะครับ